สวัสดีค่ะ มาพบกับบ้านสวนสุวิมลนะคะ สวนจำหน่ายบอนสีราคาสบายกระเป๋า วันนี้นะคะ มาแบ่งปันบอนสีสายพันธุ์ดีๆนะ แบบว่านำไปตั้งแม่กันได้เลยทีเดียว ในราคากับสบายกระเป๋ามากเลยนะคะ ราคา สี่สิบเก้า บาทเท่านั้นเองค่ะเพื่อนๆ กระถางเป็นกระถางขนาด สี่ นิ้วนะ สำหรับช่องทางการสั่งซื้อนะคะ เรามีเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก สี่ สอง ห้า สาม หนึ่ง สาม หก เบอร์โทรศัพท์นี้นะคะ สามารถเพิ่มเพื่อนทางไลน์ได้อัตโนมัติเลย ส่วนบอนสีของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่พิกัดอำเภอโพประทับช้างนะ จังหวัดพิจิตรค่ะ ค่าจัดส่งของเราจะส่งอยู่ที่ ห้าสิบ บาทไปรษณีย์ไทย มีจัดเก็บแบบปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะคะ ส่วนท่านใดที่จะมารับไปขายนะ เรามีเรทราคาส่งให้ด้วยเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ว่าวันนี้บ้านสวนสุวิมลของเราอ่ะ มีบอนสายพันธุ์ดีๆ แบบไหนมาจัดจำหน่ายกันบ้าง วันนี้แม่ค้าคัดแบบ top form มาเลยนะคะ เป็นบอนโบราณนะคะ เป็นบอนโบราณ เป็นบอนด่างบอนแลนะคะ ก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์กันไปเลยทีเดียว หลายท่านก็อยากให้มีบอนกระถาง หก นิ้วมาแจมบ่อยๆ ก็เดี๋ยวอาจจะเป็นคลิปหน้านะคะ พอดีว่าโรงเรือนของทางสวนมันถูกลมพายุนะคะ พัดเสียหายเยอะ ช่วงนี้ก็เลยค่อยๆคัดออกมาจำหน่ายก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้าโรงเรือนเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปอัปเดตไม้กระถาง หก นิ้ว ไม้ด่างสวยๆนะคะ ให้เพื่อนๆอีกอีกครั้งหนึ่งก็น่าจะประมาณไม่เกินอาทิตย์ก็น่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้ว มาเริ่มที่ต้นแรกกันก่อนเลยนะคะ ต้นนี้ที่ในมือแม่ค้าถือนี่นะคะ ชื่อว่าวิมานดินนะคะ สำหรับวิมานดินเนี่ยก็จะเป็นไม้ป้ายนะคะ เป็นไม้ป้าย พื้นเนี่ยจะเป็นสีออกเขียวตองอ่อน แล้วก็จะมีเม็ดสีชมพู มีด่างขาวด่างเหลืองนะคะ ตัววิมานดินเนี่ยเป็นไม้ที่เวลาโตขึ้นมาเนี่ยจะค่อนข้างสวยมากเลย เป็นไม้ที่แก่ต้นแล้วหน้าตาไม่ค่อย อ่า ไม่ค่อยคล้ายกับต้นเล็กๆเท่าไหร่ ยิ่งโตสีเขาจะแจ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ด่างป้ายจะชัดเจนขึ้น จะออกแนวหวานๆสักหน่อยนะคะ จะมีชมพูเข้ามาแจมด้วย แล้วอีกอย่างหนึ่งไม้ต้นนี้จะเป็นไม้ทรงเตี้ยนะคะ ใบดก ถัดมานะคะต้นนี้มีชื่อว่าซับพนมป้ายเห็นป้ายไหมคะป้ายแจ่มมาเลยนะซับพนมป้ายเนี่ยก็เป็นไม้ออกแนว น่าจะเป็นไม้ที่ มีกระแสอยู่ช่วงหนึ่งในช่วงปีประมาณหกหกนะคะซึ่งต้นนี้เลี้ยงง่ายแล้วก็สวยมากเลยนะคะชื่อซับพนมเป็นไม้ที่ยิ่งโตยิ่งสวยแล้วก็สีจะออกแนวชมพูหวานๆนะคะต้นนี้มีป้ายด้วยนะคะซับพนม ถัดจากซับพนมเป็นไม้ที่สายโบราณเนี่ยเขาถามหากันมานะคะต้นนี้มีชื่อว่าพระพันวษาแดงค่ะเพื่อนๆ จะแดงยันก้านเลยนะคะขอบอกเลยว่าไม้ต้นนี้หายากพอสมควรเลยแหละนะคะเป็นไม้เก่าอีกต้นหนึ่งที่เพื่อนๆควรจะเก็บไว้ควรจะทำกอนะคะจะเป็นสีแดงสดตั้งแต่ก้านยันหน้าใบเลยทีเดียวนะ แล้วต้นที่ถัดมาอีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นนี้นะคะเป็นไม้ใบไทยต้นนี้คือแสนสรานอ่า แสนคำแมนนะคะเป็นแสนคำแมนเนาะเป็นไม้ที่ผ่าแผงมาจากตัว แสนสลานลมนะคะต้นนี้เนาะ หน้าตาประมาณนี้นะคะแล้วก็เขาจะมีเหมือนแบบว่า ลายเส้นสีออกแดงๆหน่อยที่ก้านนะคะตัวนี้เนาะแสนคำแมนนะคะนี่ ถัดจากแสนคำแมนนะคะเป็นบอนกัดสีต้นพวกนี้นะคะจะกัดสีสวยต้นในรูปนี้นะคะเขาชื่อว่าขวัญดาวนะคะชื่อว่าขวัญดาวเป็นบอนออกสีเหลืองกัดกระดูกสีอ่าสีครีมครีมแล้วก็พื้นเนี่ยจะมีเม็ดเหมือนแบบว่าเป็นเม็ดแดงสวยๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆท่านใดชอบไม้กัดสีก็ไม่ไม่ควรพลาดไม้พวกนี้ทนแดดทนฝนมากเลยนะคะแล้วก็ต้นในรูปเนี่ยขวัญดาวเนี่ยเป็นต้นที่ เหมือนแบบฟอร์มเขาดีแล้วอายุได้นะคะกัดสีซะสวยเชียว และต่อมานะคะวันนี้นะคะมีไม้ด่างมาให้อีกนะคะต้นนี้คือเก้าทับเพื่อนๆแล้วด่างสวยด่างเป๊ะเลยนะคะเก้าทับ ใครยังไม่มีรีบเก็บไม้แบบนี้ตั้งแม่ได้นะคะไม่ด่างเกินไปแต่ด่างกระจายทุกใบเหมาะกับการที่เราไปผ่าทำจำนวนหรือว่ารอหน่อพวกนี้จะสวยจะไม่เผือกนะคะจะไม่ด่างจัดเกินไปแต่ว่าลายเนี่ยขึ้นครบมากเลยต้นนี้นะคะ ถัดจากเก้าทับนะคะ ต้นนี้มีชื่อว่าไกลทองอันนี้คือไกลทองไม่ใช่ไกลทองประเสริฐนะคะไกลทองต้นนี้เป็นไม้ที่อยู่ในตับนิทานพื้นบ้านไกลทองชาละวันเนาะเป็นไม้ที่เวลาโตขึ้นจะกัดสีแดงส้มแล้วก็มีเม็ดขาวลอยซึ่งบอกเลยว่าสวยมากนะคะแล้วก็ต้นในรูปเนี่ยฟอร์มดีมากมีกระถางเดียวเองนะคะไกลทองเนาะ ต้นต่อมาค่ะ ตัวนี้เป็นไม้กัดสีอีกแล้วนะคะ ต้นนี้มีชื่อว่าประชานะคะ มีชื่อว่าประชา สำหรับประชาเนี่ยจะเป็นไม้กัดสีแดงกระดูกขาวใบค่อนข้างจะโตนะคะ ท่านหลายๆท่านมองผิวเผินคิดว่าเป็นพวกกลุ่มชาละวัน ชาละวันจะใบบิดกว่านี้นะคะ นี่อันนี้ในใน ต้นในคลิปนี้เลยนะคะ ที่แม่ค้าจัดส่งก็คือต้นนี้เลยนะคะ ประชานะคะ มีต้นเดียว ต้นถัดจากประชาก็จะเป็นตัวมณีล้อมเพชร แต่ต้นนี้เป็นหน้าแผงด่างชมพูเพื่อนๆ แล้วก็ด่างสวยด้วยนะคะ สำหรับใครที่มีมณีล้อมเพชรแล้วอยากจะเก็บหลายๆหน้านะคะ นี่หน้านี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะคะ ที่หน้าเก็บเป็นมณีล้อมเพชรหน้าแผงนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ สวยเชียวนะคะ ด่างสวยๆมณีล้อมเพชรต้นนี้เนาะ ถัดมาค่ะ ตัวนี้นะคะมีชื่อว่าอุสามณีนะคะ มีชื่อว่าอุสามณี อุสามณีเป็นไม้ใบยาวกัดสีเพื่อนๆ ปกติเนี่ยไม่ค่อยได้ออกมาขายกันเท่าไหร่นะคะสำหรับอุสามณีแล้วก็เนี่ยค่ะหน่อเล็กๆของเขา เวลาเขาโตขึ้นเขาจะกัดเป็นสีชมพูทั้งใบเลยนะคะ เป็นสีชมพูสวยเลยนะคะ ต้นนี้อุสามณีเนาะ ถัดจากอุสามณีนะคะ ตัวนี้คือตัวเสน่ห์ดาราด่างนะคะ ต้นนี้จะเป็นหน้าแผง ใบเขาจะหนามากเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็เขาจะด่างสวยด้วย อันนี้ในในรูปเนี่ยคือด่างแล้วนะคะ เนี่ยดูความด่างของเขา เสน่ห์ดารานะคะ เสน่ห์ดาราต้นนี้หน้าแผงด่างสวยเนาะ ต้นต่อมาค่ะ ต้นต่อมา ตัวนี้คือเท้าหิรันพนสูรนะคะ เท้าหิรันพนสูร อ่ะต้นนี้คือป้ายนะคะ ให้ดูใบนี้เขาจะมีพื้นที่ที่เป็นสีเขียวกับสีแดงนะคะ ด้านที่เป็นสีเขียวข้างล่างเนี่ยเขาเรียกคือป้ายนะคะ โดยปกติเท้าหิรันพนสูรเนี่ยจะเป็นไม้ที่ป้ายและตั้งกอสวย เวลาเราเลี้ยงอ่ะให้เลี้ยงนานๆและเลี้ยงแดดหน่อยๆ ไม้พวกนี้จะใบออกพิ้วๆบิดๆนิดนึงนะคะ เท้าหิรันพนสูรเนาะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูถาดต่อไปกันอีกนะคะ วันนี้ราคาเดียว สี่สิบเก้าบาทค่ะ สี่สิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะ ราคาเดียวกันไปเลย แม่ค้าคัดไม้สวยๆมาแจกมาแบ่งปันกัน หกสิบ กระถางนะคะ เคล็ดลับความสวยก็ต้องยกให้มาตินี่นะคะ ฮอร์โมนประจำสวนของเราเนาะ ใครที่ยังไม่มีก็ทักทายกันเข้ามาได้นะ มาตินี่มีแบ่งจำหน่ายขวดละหนึ่งร้อยนะคะ เร่งสีเร่งกอนะคะ ช่วยให้สีสวยแตกกอเก่ง เจริญเติบโตดีเนาะ ส่วนต้นนี้นะคะ ตัวนี้มีชื่อว่าทองประกายแสด สำหรับท่านใดที่ยังไม่เคยได้ยินชื่อไม้ต้นนี้สวย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาเป็นไม้ป้ายด้วยนะคะ เวลาโตขึ้นเขาจะกัดสีทอง แล้วก็มีประกายเหมือนชื่อเขาเลยนะคะ ต้นนี้นะคะ ทองประกายแสด ต้นถัดมานะคะ ต้นถัดมา ตัวนี้นะคะ เศรษฐีริมนาคเพื่อนๆ ฟอร์มสวยมากเลยนะคะ เศรษฐีริมนาคเป็นไม้กาบนะคะ ใบใบจะดกๆหน่อย แล้วก็ใบจะยาวแข็งนะคะ ใบสวยต้นนี้นะคะ อ่า เศรษฐีริมนาคเขาจะมีสามตัว มีเศรษฐีริมนาค เศรษฐีริมทอง เศรษฐีริมเงิน ต้นในรูปเป็นริมนาคนะคะ แล้วก็ต้นถัดมาค่ะ ตัวนี้เป็นเมืองนครชุมเพื่อนๆ แต่ว่าด่างฮาร์ปเลยนะคะเนี่ยค่ะ ปลายฮาร์ปแบบนี้เลย นี่ก็ฮาร์ป แล้วก็เนี่ยค่ะ ฮาร์ปสวยๆเลยนะคะ แล้วก็ต้นเล็กๆตรงนี้นี่น่าจะเป็นตัว นางสุชาดานะคะ นางสุชาดามีติดกระถางไปด้วยนะคะ สำหรับเมืองนครชุมนี่ก็จะเป็นไม้ป้ายเพื่อนๆ นี่ นี่นะคะ หน้าหวานๆออกโทนเหลืองน้ำตาลนะคะ ออกโทนเหลืองน้ำตาล มีเม็ดแดงลอย ต้นสูงขนาดกลางแล้วก็เลี้ยงง่าย พวกนี้ชอบแดดค่ะ ต้นถัดมาเพื่อนๆ ตัวนี้คือแม่ฟ้าหลวงนะคะ คือแม่ฟ้าหลวงคือไม้แล แล้วก็ต้นในต้นในรูปเนี่ยกัดหน้าสวยมากเลยนะคะ ต้นนี้ แม่ฟ้าหลวงนะคะ ชื่อแม่ฟ้าหลวงเนาะ ต้นถัดมาจากแม่ฟ้าหลวงนะคะ ต้นนี้คือลิ้นมังกรไฟนะคะ ลิ้นมังกรไฟ แต่ตัวนี้จะเป็นหน้าแผงนะคะ ลิ้นมังกรไฟหน้าแผงนะคะ ต้นนี้เนาะ ใครที่ชอบใบไผ่ก็ลองเลี้ยงหน้าแผงๆแบบนี้ดูก็ได้ ตัวนี้จะเลี้ยงง่ายกว่าหน้าปกติ แล้วก็การกัดสีเขาจะกัดแดงเหมือนกัน แต่จะทิ้งขอบเป็นสีเขียวไว้ อ่า ก็ถือว่าสวยเก๋ไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ตัวนี้เนาะ ลิ้นมังกรไฟแผง แล้วก็ต่อมานะคะ ตัวนี้ก็ยังอยู่ที่ไม้ด่างนะคะ ต้นนี้ชื่อว่าบุตรสรินนะคะ ชื่อว่าบุตรสริน เป็นไม้ด่างแล้วตัวนี้ด่างเทพด่างฮาร์ปมาเลยนะคะเพื่อนๆ ราคาเบาๆขนาดนี้นะคะ ไม่ต้องเสียดาย สี่สิบเก้า จัดไปเต็มๆได้เลยเนาะ สี่สิบเก้า ทุกกระถางทุกสายพันธุ์ แล้วก็เนี่ยค่ะ สวยงามสง่ามากเลย ต้นนี้บุตรสรินตั้งแม่ได้เลยนะคะ ถัดจากบุตรสรินเนี่ยมาถึงไม้กาบนะคะ ที่ตอนนี้กำลังมาแรงแล้วก็กำลังอินเทรนกันอยู่ ไม้กาบหน้าชมพูตัวนี้คือสังวานนพรัตน์นะคะ สำหรับสังวานนพรัตน์เนี่ยจะเป็นไม้กาบหน้าชมพูมีกระดูกน้ำตาล ไม้พวกนี้ยิ่งแก่ต้นยิ่งสวยยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ จัดไปเลยค่ะ ใส่กระถางหกนิ้วนะคะ ใส่กระถางหกนิ้วไม้พวกนี้โตเร็วนะคะ แล้วก็ค่อนข้างจะเป็นไม้ที่หน้าหวานเลยทีเดียว ยิ่งแดดจัดยิ่งหวานลายยิ่งเข้มนะคะ อ่ะ เรามีมาแบ่งปันเพื่อนๆสองกระถางนะคะ สำหรับสังวานนพรัตน์นะคะ ต้นนี้ นี่ก็อีกต้นหนึ่งเนาะ ต้นต่อมานะคะ ต้นต่อมาตัวนี้ด่างสวยเชียวค่ะ ตัวนี้เป็นเพชรเจ็ดสีนะคะ เพชรเจ็ดสี เป็นไม้อายุดีแล้วนะคะ มีสองใบนะคะ ด่างลึกด่างจัดด่างทะลุใบกันไปเลยทีเดียวนะคะ เพชรเจ็ดสีต้นนี้ ใครยังไม่มีรีบรับจบได้เลยนะคะ ต้นนี้ สี่สิบเก้า บาทเท่านั้นเนาะ ต้นต่อมาค่ะ ตัวนี้มีชื่อว่าคุรุเทพบุตรนะคะ แล้วก็อันนี้ให้ดูความป้ายของใบนะคะ ป้ายสวยมาก ป้ายสวยแต่เด็กเลยนะคะสำหรับต้นนี้คุรุเทพบุตรนะคะ อยู่ในตับเทพบุตรประจำดวงจันทร์ โตแล้วสวยเป็นไม้ใบยาวสีออกดุๆเข้มๆหน่อย แล้วก็ตัวนี้หน้าป้ายนะคะ ต้นแม่พันธุ์โชว์ไว้ที่หน้าคลิปแล้วนะคะ แล้วก็ต้นต่อมาตัวนี้มีชื่อว่าหนุมานหักสวนนะคะ หนุมานหักสวนเนี่ยเป็นไม้ด่างเห็นไหมคะเขาจะมีด่างชมพูนะคะ ต้นในรูปเนี่ยโอ้โห top form มากเลย ด่างทุกใบแล้วก็ฟอร์มสวยนะคะ พวกนี้ไปทำแปดอย่างเดียวบอกเลยว่าเด่นมาก ใบใหญ่ใบดกด่างสวยแล้วก็สีหวานนะคะ ต้นนี้เนาะ หนุมานหักสวนนะคะหนุมานหักสวน แล้วก็ เอาใจใบไผ่ใบไผ่อีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นนี้กริชเทวราชนะคะเพื่อนๆกริชเทวราช ใครยังไม่มีรีบจับจองต้นนี้หน้าสวยแล้วก็เนี่ยค่ะ ลายด่างเหมือนขนนกเลยสวยมากนะคะ กริชเทวราชเนาะ ต้นถัดมานะคะ ต้นถัดมา เดี๋ยวนะคะขอขยับมานิดนึงนะคะ ตัวนี้เป็นไม้ใบกลมนะคะ ชื่อว่าฉัตรทินกรนะคะ โตขึ้นจะเปิดด่าง ความด่างก็คล้ายๆกับพวกเกาะอ่าพวกอ่า เจ้าปอกแก้วพวกนี้ค่ะ แต่อันนี้เขาเป็นอีกรูปแบบใบหนึ่งนะคะ ตัวนี้เนาะ ชื่อทัดฉัตรทินกรนะคะ อ่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ นี่ ลิ้นมังกรไฟแผง อันนี้ก็สวยนะคะ ฟอร์มสวยทั้งสองต้นเลย แล้วก็ต้นต่อมานะคะ ตัวนี้เป็นไม้หัวนะคะ เป็นตัวฮกหลงขาวเพื่อนๆ เป็นไม้หัวฮกหลงขาว โตขึ้นจะกัดสีขาวใบบางๆ เหมือนม่านนางพิมพ์อะค่ะ แต่รูปแบบทรงใบก็จะคือฮกหลงเนาะ แล้วก็ วันนี้นะคะ มีมณีมรกตหน้าด่างสวยเป๊ะๆมาแบ่งหนึ่งต้นนะคะ ตัวนี้ชื่อมณีมรกต วันนี้นะคะ คัดหน้าด่างสวยๆเป๊ะๆมาหนึ่งต้นเลยนะคะ นี่สวยมากสวยจัดเลยต้นนี้นะคะ แล้วก็จะมีต้นถัดมาก็จะเป็นตัว ไม้ใบยาวโบราณนะคะ ต้นนี้คือหงส์ดารุณนะคะ คือหงส์ดารุณ กัดสีแล้วนะคะ กัดสีสวยแล้วนะคะ หงส์ดารุณเนาะ ถัดจากหงส์ดารุณนะคะ จะเป็นตัวสาวนครชัยศรีเพื่อนๆ วันนี้คัดหน้าเป๊ะมาให้เลยนะคะสำหรับต้นนี้เนาะ สาวนครชัยศรีนะคะ หน้าสวยแล้วก็ไม้พวกนี้มันจะต้องขึ้นเหลืองขึ้นเขียวขึ้นชมพูนี่นะคะ เตรียมขึ้นครบทุกหน้าแล้วนะคะ ต้นนี้เนาะ สาวนครชัยศรี แล้วก็ต้นถัดมานะคะ ต้นถัดมา ต้นนี้คือเมืองพิจิตรป้ายนะคะ เมืองพิจิตรป้ายเป็นไม้ผ่าแผงนะคะ ก็จะได้ป้ายแดงแบบนี้นะคะ วันนี้มีแบ่งปันต้นเดียวนะคะ เมืองพิจิตร ไอ้ไม้ตัวนี้เป็นออกสีพัดเทลพัดเทลหน่อยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็อายุดีเป็นไม้หัวบอกเลยว่าสวย แล้วก็สำหรับใบยาวนะคะ เอาใจใบยาวกันหน่อย วันนี้มีตัวหนึ่งนะคะ อยากแนะนำ มีชื่อว่าสอนรักนะคะ มีชื่อว่าสอนรัก เด็กๆเนี่ยสอนรักจะดูเป็นไม้สีขาวใบยาวนะคะ แต่เวลาเขาโตขึ้นเนี่ย ใบเขาเหมือนลูกศร แล้วก็หน้าใบทั้งใบเป็นสีชมพูหมดเลยนะคะ สอนรักนะคะ ใบดกด้วยตัวนี้ ต้นต่อมานะคะ ตัวนี้คือโชคร่ำซำนะคะ โชคร่ำซำ ใครยังไม่มีหน้าสวยๆหวานๆอย่างนี้นะคะ รับน้องไปเลี้ยงได้เลยนะคะ โชคล่ำซำหน้าสวยมากนะคะ ต้นนี้เนาะ ถัดจากโชคล่ำซำ ตัวนี้ไม่ได้เอาออกมาจำหน่ายกันนานแล้วนะคะ สำหรับยักษ์ตีเมฆเนาะ วันนี้นำหน้าหวานนะคะ นำว่าหน้าหวานหน้าสวยมาจำหน่ายกันเลย หน้านี้เป๊ะปังวังเวอร์เลยนะคะ หน้าสวยมาก ชื่อตรีเมฆเป็นยักษ์นะคะ สำหรับต้นนี้นะคะเพื่อนๆ นางตีชดาค่ะ เป็นไม้หน่อนะคะ เป็นไม้หน่อแล้วก็เป็นไม้กาบสีหวานๆนะคะ ใครที่ชอบสะสมสายพันธุ์นะ พวกนี้เป็นไม้โบราณค่อนข้างจะหายากพอสมควรเลยแหละนะคะ แล้วก็อย่างหนึ่งไม้พวกนี้สีสวยเลี้ยงง่ายค่ะ ตัวนี้เนาะ นางตีชดานะคะ หรือตีชดา อ่า ชื่อตีชดา ถ้าเป็นนางตีชดาเนี่ยจะเป็นไม้ตับรามเกียรติ์เป็นอีกตัวหนึ่งเนาะ แล้วก็ <coughs> ต้นนี้นะคะ เป็นตัวกิจอสูรนะคะ เป็นตัวกริดอสูร แต่ว่าขอบสีแดงยังไม่ขึ้นเพื่อนๆ แน่นๆแบบนี้เลยนะคะ ใครที่ชอบแนวไม้ใบยาว สีออกเข้มๆนะคะ สีน้ำตาลกระดูกดำๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆ นี่ อันนี้นี่ต้นใหญ่ใส่แปดได้เลยเพื่อนๆ แล้วก็มีหน่อมาพร้อมเลยนะคะ อ่า สวยงามมากเนาะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูถาดต่อไปกันบ้างนะคะ ถาดต่อไปกันบ้าง ก่อนจะไปอีกสองถาดที่เหลือนะคะ แวบมาดูตัวนี้สักหน่อยนะคะ ต้นนี้เป็นไม้ใบไทย แล้วก็เป็นไม้ออกแนวสีประมาณเหลืองกัดกัดเปอะค่ะ กัดแดงขึ้นขอบเขียวนะคะ ใครชอบสไตล์ไม้พวกนี้นะคะ แม่ค้าคนหนึ่งแหละชอบ เพราะว่าไม้พวกนี้เลี้ยงง่ายค่ะ เลี้ยงง่ายสีสวย กัดสีสวย อ่า สไตล์เดียวกับตัวนี้นะคะ จะกันกัดสีเขาจะสไตล์เดียวกับตัวที่ชื่อว่าเมืองพิมาย แต่ว่าใบจะเป็นใบไทย สำหรับคนชอบนะ ไม้ตัวนี้ไม่มีชื่อนะคะ เป็นลูกไม้เมล็ด แล้วก็สีเปอะๆนะคะ หน้าตาแบบเนี้ย เผื่อท่านใดจะรับลูกไม้หน้าแบบนี้ไปเลี้ยงบอกเลย ไม่ผิดหวังสวยและโตเร็วค่ะ แล้วก็ มีแบบเป๊ะๆมาฝากหนึ่งต้นนะคะ ต้นนี้นะคะ เป็นตัวรัตนรุ่งเรืองนะคะ เป็นตัวรัตนรุ่งเรืองเนี่ย แต่หน้าเขาสวยแบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆ ด่างทุกใบ ด่างพอคัดเป็นแม่พันธุ์ได้เลยนะคะ แล้วก็ฟอร์มดีด้วย นี่สำหรับคนชอบไม้ด่างนะคะ นี่แม่ค้าให้ดูเลย ตัวรัตนรุ่งเรืองเองเนี่ยเขาก็มีหลายหน้าเหลือเกินค่ะ แล้วก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งหน้าของเขานะคะ อันนี้ก็ใบนี้ก็หามาเลยนะคะ เนี่ยค่ะ อีกหนึ่งหน้าเผื่อเพื่อนๆชอบนะ ไม้พวกนี้ต้องเลี้ยงให้ใหญ่ ต้นไม่สูงมากแต่ว่ารับประกันเรื่องความสวยงามเนาะ สุดท้ายนะคะของของของไม้ด่างในในชุดตรงนี้นะคะ ตัวนี้แม่ค้าตั้งชื่อในในในเหมือนว่าตั้งชื่อเรียกเองในสวนว่าตัว ลูกไม้เพชรราชา แม่ค้าเรียกไอติมน้องไอติม อ่าลักษณะเขาเนี่ยจะมีทรงใบอ่ะคล้ายๆกับเพชรราชานะคะ แล้วก็เขาจะมีด่างแดงนะคะ มีด่างแดง มีด่างชมพู เป็นไม้ฟอร์มดีฟอร์ม compact มากเลย แล้วสีด่างขึ้นชัด ใครอยากจะลองเลี้ยงดูนะคะ เป็นลูกไม้เพาะของที่สวนนะคะ วันนี้มีมาแบ่งปันหนึ่งต้น เนี่ยค่ะ หน้าสวยนะ แล้วก็ตอนนี้เทรน ลูกไม้สีประมาณนี้ด่างประมาณนี้มาแรงอีกแล้ว เผื่อท่านใดชอบนะคะ เผื่อท่านใดชอบ ลูกไม้เพชรราชานะคะ เรียกชื่อในสวนเรียกเล่นๆว่าน้องไอติมนะคะ ดูใบล่างด่างสวยมาก ด่างแดงชมพู ด่างมาครบเม็ดนี่คือละเอียดแล้วก็ใบสมมาตรมากตัวนี้แล้วก้านแข็งแรงค่ะ ตัวนี้เนาะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูต่อไปกันอีกนะคะ วันนี้ยังเหลืออีกสองถาดเนาะวันนี้ต้องขออนุญาตเพื่อนๆด้วยนะคะ ที่ขึ้นมาไลฟ์ข้างบนเนี่ยเพราะว่า โรงเรือนมันพังค่ะ ไม่สามารถไปนั่งข้างล่างได้ก็เลยจะต้องจำเป็นมานั่งใกล้ๆกับเสียงรถมอเตอร์ไซค์อีกแล้ว ต้นนี้นะคะเป็นตัวตะวันชิงภพเพื่อนๆ แต่ว่าเป็นกระถางแบบเนี่ยค่ะ ฟอร์มสวยๆ ฟอร์มดีๆ แบบนี้ค่ะเพื่อนๆ ตะวันชิงภพนะคะ แล้วก็เหมือนมีด่างๆขึ้นด้วยนะต้นนี้เนาะ มีตะวันชิงภพแล้วก็มีตัวยักษ์รามสูรนะคะ ต้นนี้กัดสีแล้วนะคะ ยักษ์รามสูรเวลาโตสวยเนาะ พวกยักษ์เนี่ยค่ะ เวลาโตเขากัดสีเต็มพื้นใบเลย มียักษ์รามสูรนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นไม้โบราณนะคะ ตัวนี้เป็นไม้โบราณ ชื่ออาทิตย์อุทัยนะคะ ชื่ออาทิตย์อุทัย เดี๋ยววันหลังแม่ค้าจะหาต้นที่มันเป็นต้นแม่พันธุ์มาแบ่งจำหน่ายมั่งนะคะ หลายๆท่านบอกว่าเล็กๆเนี่ยเลี้ยงยากเหลือเกินเลยอาทิตย์อุทัย เอ่อเขาอะไม่ชอบแดดช่วงเล็กๆ แต่โตแล้วเขาชอบแดด เพราะแดดจะทำให้สีเขาสดนะคะ ต้นนี้เนาะ อาทิตย์อุทัย แล้วก็ต้นถัดมานะคะ โห ฟอร์มดีสีสวยมาก สุมาอี้ตับสามก๊กเพื่อนๆ ดูหน้าใบดูสีซะก่อนสวยนะคะ สวยมากด้วย เป็นไม้กัดสีอีกตัวหนึ่งที่ชอบ เพราะว่าเวลาเขาโตบางทีบางใบเขาด่างเหลืองนะคะ ตัวนี้ มีสุมาอี้นะคะ แล้วก็ อีกต้นหนึ่งเนี่ยไปตั้งแม่ได้เลยนะคะ ไปตั้งแม่ได้เลยวันนี้ สำหรับต้นนี้นะคะ ยักษ์ปักกลั่นเพื่อนๆดูหน้า หน้านี่เนี่ยค่ะ ดูความป้ายของเขาที่แม่ค้าคัดมาให้เนี่ย ด้านนี้คือป้ายด้านแอดด้านนี้คือป้ายด้านนี้เนี่ยด้านเนี้ยตรงนี้คือป้ายตรงนี้คือพื้นใบ ตรงพื้นใบเดี๋ยวเขาจะกัดเป็นอีกสีหนึ่งเพื่อนๆดู ปกตินะคะ ไอตัวยักษ์ปักหลั่นเนี่ยมันจะป้ายนิดเดียว มันจะป้ายแค่ตรงปลายๆแต่วันนี้คัดหาที่มันป้ายเกือบครึ่งใบมาให้เลยนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ ต้นนี้นะคะ ต้นนี้ ท้าวทศรถนะคะ ท้าวทศรถ แต่ตัวเนี้ยเป็นตัวที่รูปใบค่อนข้างจะใหญ่ ตัวนี้จะเลี้ยงง่ายนะคะ เพื่อนๆจะเลี้ยงง่ายกว่าไอ้ต้นที่มันด่าง มันด่างอ่า มันใบเรียวๆรัดๆที่ป้ายเยอะๆ อันนั้นเลี้ยงยากกว่านะคะ ท้าวทศรถนะคะ มีท้าวทศรถแล้วก็มีฟอร์มกอค่ะเพื่อนๆ ตัวนี้นะคะ เป็นฟอร์มกอ ตัวนี้เป็นบวรรัตนโกสินทร์ แล้วก็อยู่ในรูปแบบฟอร์มกอเนี่ยค่ะ ใบสวยงามมากเลยนะคะ ต้นนี้บวรรัตนโกสินทร์นะคะ อยู่ในรูปแบบฟอร์มกอเนี่ย กระถางเนี่ยเป็นกอสองหรือสามต้นนะอยู่ในในกระถางเดียวกันนะคะ ต้นต่อมาตัวเนี้ยไม่ได้ขายนานและพญานาคราชนะคะ ไม้กาบ นี่แล้วก็ต้นนี้ขึ้นกาบมาสวยเชียวนะคะ พญานาคราชนะคะ ต้นนี้ใครที่ชอบไม้กาบสีออกแดงๆหน่อยก็ตัวนี้ได้เลยนะ พญานาคราช แล้วก็ ต้นต่อมาจากพญานาคราชนะคะ ตัวนี้นะคะ มีชื่อว่า สีวิจิตร ตัวนี้จะเป็นไม้ออกสี น้ำตาลแดง กระดูกดำ แล้วเวลาโตขึ้นอาจจะมีป้ายได้นะคะ ตัวนี้นะคะ สีวิอ่าสีวิจิตร ไม้พวกนี้ใบใหญ่แข็งแรงแข็งแรงมากเลย สีสดด้วยค่ะ สีสดด้วยตัวนี้นะคะ สีวิจิตร แล้วก็ถัดจากสีวิจิตรนะคะ ตัวนี้ชื่อหงเหมราชเพื่อนๆ ต้นนี้นะคะ หงเหมราช มีหงเหมราชแล้วก็อันนี้เป็นไม้หน่อนะคะ พระนางสุจิตราเพื่อนๆ เป็นไม้หน่อนะคะ ตัวนี้เนาะ ใครยังไม่มีรับไปได้เลยนะคะ พระนางสุจิตรา แล้วก็ต้นถัดมานะคะ ตัวนี้มีชื่อว่าไก่ฝรั่งนะคะเพื่อนๆ ไก่ฝรั่งเนี่ยเป็นไก่หน้าออกส้มๆเนาะ ต้นสูงหน่อยแต่ก็เก่งนะคะสำหรับสาวกไก่อย่าพลาดนะคะ เดี๋ยวก็เราจะมีออกมาอีกหลายตัวเลยกำลังซุ่มทำอยู่ก็จะมีตั้งแต่ไก่เขาชะเมาไก่พระเจ้าห้าพระองค์ไก่เศรษฐีนะคะ แล้วก็จะเป็นพวกไก่พิรุณรัตน์นะคะกำลังทำกันอยู่เนาะ รอกันนิดนึงนะคะ ไก่ ต่างๆ ไก่สวนแตงอะไรพวกนี้นะคะ รอสักหน่อย เดี๋ยวกำลังเร่งทำจำนวนอยู่อ่าถัดมาค่ะ ถาดนี้ก็จะมีใบกลมเยอะหน่อยนะคะสำหรับใบกลมสวยๆต้นแรกของเรานะคะ ตัวนี้คือจังหวัดพัทลุงเนาะเป็นไม้ที่ผ่าแผงมาจากตัวม่วงมงคล ได้ไม้ใบกลมสวยๆสีม่วงนะคะ ตัวนี้จังหวัดพัทลุงเนาะแล้วก็ถัดมาจากจังหวัดพัทลุงนะคะ ตัวนี้ก็เป็นไม้ใบกลมเหมือนกันนะคะ ออกจะเป็นชมพูป้ายเขียว ตัวนี้ชื่อว่าแววมยุรานะคะ เป็นไม้ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวคือใบเขาจะลูกลงไปข้างหลังนะคะ ต้นค่อนข้างจะสูงนิดนึงนะคะ ถ้าเราชอบให้เขาต้นเตี้ยแนะนำเลี้ยงแดดจัดไปเลยนะคะ แล้วเราจะได้ไม้ที่กัดสีสวยด้วยนะคะ แววมยุรา ต้นต่อมานะคะ ตัวนี้เป็นไม้ที่หน้าใบสีแดงสดนะคะ หน้าใบสีแดงสด ตัวนี้มีชื่อว่านางพริ้ว เป็นไม้ที่ต้นไม่สูงมากนะคะ กัดสีแจ่มๆแบบนี้เลย ชื่อว่านางพริ้วนะคะ ต้นต่อมาค่ะ ต้นต่อมา ตัวนี้มีชื่อว่าเมืองเชียงใหม่ เป็นไม้ใบกลมอีกตัวหนึ่งที่น่าจับตามองนะคะ แล้วก็แม่ค้าฟอร์มสำหรับไซส์หกนิ้วไซส์แปดนิ้วไว้ด้วย ถ้ายังไงเดี๋ยวมีโอกาสจะนำมาแบ่งปันนะคะ เมืองเชียงใหม่เป็นไม้ใบกลม มีความโดดเด่นตรงสีออกแดงชมพูและมีเม็ดลอยสีขาวนะคะ อันนี้เป็นหนุมานหักสวน แต่มีความเก๋ตรงที่มีป้ายเขียวด้วยนะคะ มีป้ายเขียวนอกจากด่างยังมีป้ายเขียวอีก เป็นความเก๋ของไม้ตัวนี้เนาะ เดี๋ยวเวลาที่เขาโตขึ้นมาต้องไปลุ้นเอานะคะ ว่าป้ายเขียวจะอยู่ไหมจะสวยขนาดไหนเนาะ แล้วก็ตัวนี้คือทองประกายค่ะ เพื่อนๆคะเวลาสั่งอ่าแม่ค้ามีสองตัวนะ วันนี้มีทองประกายกับทองประกายแสด ตัวนี้นี่ที่กัดสีในมือแม่ค้า ชื่อทองประกายนะคะ เป็นไม้ใบไทยนะคะ เป็นไม้เม็ดนะคะ มีเม็ดสวยๆแบบนี้เนาะ ค่อยๆหมุนไปดูว่ามีอะไรสวยๆงามๆกันอีกนะคะ ต้นนี้นะคะ ต้นนี้นายทองเหม็นตับวีรชนนะคะ นายทองเหม็นตับวีรชนนี่ ต้นนี้ใบหยิกๆนะคะ ป้ายเขียวด้วยต้นนี้ แล้วก็อ่ะเพชรพระนครนะคะ ตัวนี้เพชรพระนคร ต่อมานะคะ ต่อมาต้นนี้ชื่อว่ามณีจันทร์นะคะ มณีจันทร์อันนี้สวยเลยนะคะเพื่อนๆ มณีจันทร์ของเราสวยเลยเนาะ มณีจันทร์ แล้วก็จะมีต้นนี้นะคะ มีชื่อว่าเจ้ากรุงเวียงไตรนะคะ เป็นไม้ใบกลมๆ ออกสีสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เขาก็จะมีป้ายได้นะคะ ตัวนี้เนาะ เจ้ากรุงเวียงไตรนะคะ นี่อันนี้ดูฟอร์มเขาซะก่อน ฟอร์มเหมือนดอกไม้เลย ฟอร์มสวยมาก เจ้ากรุงเวียงไตรนะคะ แล้วก็ถัดจากเจ้ากรุงเวียงไตร วันนี้มีตัวเสน่ห์ดาราด่างนะคะ อันนี้นะ ต้นนี้คู่กันกับแววมายุรานะคะ อยู่ในกระถางเดียวกันเนาะ ใครชอบของคุ้มๆก็ต้องต้นนี้เลย สี่สิบเก้า เท่านั้นนะคะ แล้วก็ต้นสุดท้ายนะคะในคลิปนี้ วันนี้นะคะมีตัวที่ชื่อว่าฤาษีโกนธัญญะแผงนะคะ ตัวนี้ฤาษีโกนธัญญะแผง เป็นไม้ใบกาบเห็นไหมคะ สีสดๆแบบนี้ออกแดงอิฐนะคะ แล้วก็มีด่างด้วย ใบเงาเงายิ่งแดดดียิ่งสีสวยนะคะ ตัวนี้ฤาษีโกนธัญญะแผงนะคะ ทั้งหมดมีเท่านี้ค่ะเพื่อนๆ ต้องขอขอบพระคุณมากเลยนะคะ ไม้วันนี้ สี่สิบเก้า บาททุกกระถางนะคะ รับความคุ้มกันไปจุกๆเลยเพราะว่าแม่ค้าคัดแต่ของดีให้เท่านั้นนะคะอ่าเบอร์โทรช่องทางการสั่งซื้อนะคะ ทิ้งไว้ให้บนหน้าคลิปนี้ด้วย แล้วก็ราคาเดียวเท่านั้น สี่สิบเก้า บาท เหมาส่งไปรษณีย์ไทย ห้าสิบ บาทสำหรับวันนี้ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ